สวัสดีครับนะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับทั่วประเทศไทยนะครับนะฮะก็ตอนนี้ผมมาทำคลิป ในช่วงบ่ายนะครับผมนะเพราะว่า ช่วงเช้านะช่วงเช้าผมทำไปแล้วแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูในเพจอีกนะครับในแชทเพจอีกนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากติดตามในเพจแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพด้วยนะครับ นะ ผมสามารถเข้าไปดูในแชทเพจได้นะครับพยายามที่จะ ปรึกษาให้ได้มากที่สุดนะครับของแต่ละคนและแต่ละวันนะครับเพราะว่าผมทราบดีนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยมีคน ที่โดนพวก แอปเถื่อนจีนอะไรพวกนี้เยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็โดนพวก สินเชื่อออนไลน์นะครับนะ คนกลุ่มนี้นะครับพวกกลุ่มนี้นะครับก็ไม่ต่างกันเลยนะครับก็เป็นพวกมิจฉาชีพเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นพวก แอปเถื่อนแอปจีนแอปไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ สอดคล้องเป็นกลุ่มเดียวกันหมดนะครับก็เมื่อช่วงบ่ายนะครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับนะผมก็เข้าไปดูในแชทเพจอีกนะครับส่วนมากที่ผมได้เจอนะครับตอนนี้ที่พีคๆก็คือเป็นสินเชื่อออนไลน์นะฮะ ก็ เรื่องก็ประมาณว่า คล้ายๆกับ ในแบบของทุกๆคนที่เจอกันอยู่นะครับนะฮะก็มียอดกู้ว่าอนุมัติอย่างเงี้ย 50,000 นะครับก็เป็นกลโกงกลลวงนะครับก็ฟังไว้นะครับนะใครที่ผ่านมาได้แล้วก็โอเคใครที่รอดจากการโอนเงินมาได้แล้วก็โอเคก็ขอให้คอมเมนต์หน่อยนะครับก็จะได้เตือนภัยแล้วก็บอกคนใหม่ๆด้วยที่กำลังที่จะเสียเลยเนี่ยนะส่วนมากจะเสียค่าสมัครก่อนนะครับแล้วก็ไม่มีตังค์แล้วนะครับว่าจะให้โอนอย่างเงี้ยหรือว่าไม่มีตังค์ที่จะยกเลิกอย่างเงี้ยนะครับอย่างในเคสเนี่ยของพี่คนนี้นะครับนะที่เขาโดนมานะยอดกู้ 50,000 ทีเนี้ยมันก็จะใช้กลลวงเรานะครับนะให้โอนเงินมาก่อนอยากดูสภาพคล่องสัก 15% 50,000 ก็ล่อไปแล้ว 7,500 แล้วนะจะไปเอาเงินที่ไหนอะเสียค่าสมัครก็เสียไปแล้วผมไม่รู้ว่าเสียค่าสมัครไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าเสียค่าอะไรเพิ่มไปแล้วหรือเปล่านะครับนะในจำนวนอาจจะไม่กี่พันอาจจะไม่ถึงพันเนี่ยส่วนมากเราจะโดนตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะมาโดนอีกอันนึงต่อเป็นทอดๆนะครับ นะขอค่าสภาพคล่องขออยากดูเครดิตของคุณว่าคุณเนี่ยสามารถผ่อนได้ไหมนะครับถ้าคุณโอนมา 7,500 แล้วเนี่ยทางเราเนี่ยจะโอนไปให้คุณทั้งหมดนะครับรวมพร้อมกับยอดที่คุณกู้ได้หรือทางเราอนุมัติให้คุณแบบเนี้ยก็เป็น 57,500 นะครับเขาก็เลยมาทักหาผมนะครับว่าบริษัทเนี้ยนะครับมันมีอยู่จริงไหมนะครับส่วนมากที่มันลงมาเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับที่มันลงมาหาคุณเนี่ย หมายถึงว่าข้อมูลนะครับลงให้คุณเนี่ยมันจะไม่มีเบอร์สำนักงานเลยนะครับไม่มี นะฮะ นะส่วนมากถ้าจะมีก็มีเบอร์มือถือนะครับให้ติดต่อส่วนตัวนะครับแล้วก็ให้แอดไลน์แล้วคุยกันอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ แล้วอย่างพี่คนนี้เขาอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยนะมันก็รู้ไงก็เราสมัครเนี่ยมันเป็นบัตรประชาชนของที่ไหนล่ะอะไรยังไงนะคุณอยู่เชียงใหม่มันส่งรอบไปอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยนะอย่างไปใช้ชื่อของบริษัท CTBC อะไรสักอย่างเนี่ย นะครับนะ นะให้กันมันไกลกันไว้ก่อนนะครับแต่อันนี้ขอคุณ 7,500 คุณจะมีไหมล่ะคุณไม่มีนะครับโอ้ยทั้งนั้นผมไม่เอาแล้วไม่เอาคุณต้องนะเสียค่ายกเลิกสัก 30% อย่างเงี้ยนะอีกหลายพันบาทอย่างเงี้ย นะครับหรือคุณจะยกเลิกคุณก็มาที่บริษัทเราได้นะ มันก็พูดไปเรื่อย นะแม่งโคตรไกลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราอยู่กรุงเทพมันจะอยู่เชียงใหม่นะครับเราอยู่ใต้มันจะอยู่อีสานอยู่เหนือ มันเป็นซะอย่างเงี้ยนะครับนะพวกสินเชื่อออนไลน์จำไว้นะครับเคสพวกนี้นะครับ นะเป็นมิจฉาชีพนะครับนะถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยนะครับไปสืบเสาะหาได้เลยดู search ใน Google ว่าบริษัทเนี้ยมันถูกกฎหมายไหมบริษัทเนี้ย โทรเข้าสำนักงานโดยตรงนะครับมันต้องมีนะครับถ้ายังทำกิจการอยู่เนี่ยคุณต้องโทรเข้าหาสำนักงานเลยเนี่ยว่ามีพนักงานคนนี้ไหมขอสินเชื่ออย่างนี้อย่างนี้ไหมนะครับ นะฮะอย่างน้องผู้หญิงคนนึงเขาก็ถามเนี่ยชื่อบริษัทอะไร มันก็ไม่บอกว่าอยู่แล้วที่ตั้งอยู่ที่ไหนนะบอกแต่ชื่ออย่างงู้นอย่างนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ มันไม่บอกหรอกครับมันบอกว่าจะฟ้องร้องอย่างเดียวเลยนะถ้าคุณยกเลิกถ้าคุณ ไม่นี่นะครับแต่น้องผู้หญิงคนนั้นผมก็ได้คุยกับเขาไปแล้วนะครับว่าไม่มีการโอนสักบาท ก็ดีใจนะครับที่หลายๆคนนะครับนะเริ่มรู้ทันโจรรู้ทันมิจฉาชีพนะครับนะ พวกมันเนี่ย นะทำงานทุกวันเลยนะ ขยันมากเลยนะ ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย มึงขยันกูขยันเตือนเหลือเกินนะครับ มึงเอาได้กูก็เตือนได้เหมือนกันแล้ววะนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ให้มันเสียเยอะไปกว่านี้แล้วกันคนในประเทศไทยนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยเริ่มเครียดแล้วยิ่งโดนเสียเงินเสียนู่นเสียนี่ ทั้งที่ไปโดนแอปก็มีนะครับนะ ในแอปก็โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้ผมได้คุยเนี่ยพวก Super Wallet เอ่ยมงคลอย่างเงี้ยฉับไวนี่ไม่ต้องสืบได้คุยกันทุกวันนะครับของพี่ๆแต่ละคนที่เข้ามาปรึกษา เยอะมากกระเป๋าแฮปปี้ตังเนี่ยนะตามกันมาเลยสินเชื่อที่มีน้ำใจตามตูดมาเลยนะครับผมได้คุยแทบทุกวันนะครับนะฮะก็ยังมีหลายๆคนที่ยังไม่ได้คุยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับนะฮะก็พยายามให้พี่ๆดูคลิปไว้นะครับดูคลิปเก่าๆก็ได้ย้อนหลังก็ได้นะครับอยากดูสินเชื่อตัวไหนคลิปตัวไหนพี่พิมพ์ใน YouTube เลยว่าชื่อนี้สินเชื่อตัวนี้เงินกู้ด่วนฟ้าผ่าเดี๋ยวก็เจอนะครับเดี๋ยวก็เจอผมนะ สินเชื่อมงคลเดี๋ยวก็เจอผมฉับไวเดี๋ยวก็เจอผมนะครับ คุณโดนอันไหนมากระโปรงกระเป๋าอะไรพวกนี้แฮปปี้ตังอย่างเงี้ย คุณพิมพ์เลยโคโค่แคสอะไรเนี่ยผมทำไว้หมดแล้วนะครับนะฮะและพิมพ์การแก้ไขการป้องกันอะไรต่างๆคุณก็จะเจอคลิปผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับพยายามมีสติทุกๆอย่างนะครับเพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ